กับอีกหนึ่งเรื่องเล่าขานตำนานพระอภัยมณี กวีเอกของสุนทรภู่ เล่าขานตำนานโดย พระเอกคำแคนณัฐภูมิ ฟ้าใสสถาพร มิวรัชดาพร
เรียกว่าแทบช็อกพ่อใหญ่คำผาน เกิดอะไรขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพ่อหลอดสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ล่ะได้ออกมาอัดคลิปพี่น้องอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าสั่นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
ครับ เกิดอีหยังขึ้นเนาะ
เนี่ยแนวใดพ่อใหญ่ผาน
หลายๆคนตกอกตกใจตั้งแต่พ่อใหญ่ผานก็ตื่นขึ้นมาก็จนตกใจพี่น้อง
ค่ะ
พ่อหลอดสิอำรา สาวน้อยลำเพลินโชว์สิลงจากวงตีจังสี่นะ
อ้าวเกิดอีหยังขึ้นจังว่าจังสั่นพ่อใหญ่คำผาน
พ่อหลอดได้มาอัดคลิปผมก็ได้เลยได้เข้าไปฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าเรื่องเล่ามันเป็นจังไดหรือว่ามันเกี่ยวกับประเด็นเปลี่ยนสคริปต์บ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นขึ้นปกว่าจังซี่ พ่อหลอดอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์พะนาข่อยก็เลย
ค่ะ
ตกใจและก็จากใจพ่อหลอดพร้อมเด้หรือว่าเกิดได้หยังขึ้นเกิดปัญหาหยังบ่ล่ะเพิ่นสิออกมาอาชีพ
อืม ค่ะ
ปรับความเข้าใจแล้วก็สิลงจังซี่ตีจังซี่นะแต่ว่าบ่แม่นพี่น้อง
อืม
เป็นหยังจังสิอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์เดี๋ยวให้แอดมินน้อยเว้าสู่ฟังเบิ่งกันนะน้อย
อ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดนี่ล่ะทางด้านของพ่อหลอดนี่ล่ะได้ออกมาเว้ากับ
อืม
FC แฟนคลับสิอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วกับเฮาสิเห็นหลายๆคลิปเพิ่นมีการลงไปอำลาไปสั่งไปล่าว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
สำหรับลูกเต้าศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์บาดที่นี่พอสิบ่ได้อยู่นำแล้วจังซี่แม่พ่อใหญ่ผานแต่ว่าสิไปไสพี่น้อง
อืม อืม อืม
ล่าสุดพ่อหลอดได้ออกมาเว้าแล้วจะกลับวงหนึ่งพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่ง
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็น DNA เดียวกันพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ถ้าย้อนไปเนาะพอหลอดเพิ่นวาจั่งซี้
อืม
ตอนแรกที่มาสมัครกับบอสโจสอนนุชก็คือตั้งใจมาเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะมาอยู่กับบอสโจสอนนุชนี่ล่ะแต่ว่าตอนนั้น
ตอนนั้นยังว่าให้มีวงสอง
ยังบ่ทันได้มีสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่บาดที่นี่หลังจากที่ผู้บริหารเนาะเพิ่นเกิดไอเดียว่าตั้งอีกวงหนึ่งเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์จังซี่
อ่า อ่า อืม
ทางด้านของครูปอเพิ่นก็เลยได้มีการขอบอสโจและกะซอนุชนี่ล่ะพี่น้องขอพ่อหลอดไปอยู่นำแน่ไปเสริมทัพให้แน่
อืม อืม
จังซี่แหมคือว่าซอยกันว่าซั่นเถาะเพราะว่าถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม เพราะว่า ตำแหน่งนี้ยังบ่ทันได้มี
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นหลักๆเลยพ่อหลอดเพิ่นรับเนาะก็คือพิธีกร
ค่ะ
พิธีกรแล้วก็เป็นคนเดินเรื่อง
อืม
ช่วงล่ำ
ค่ะ
พี่น้องเป็นผู้ใหญ่ บทใหญ่ก่อนไปแม่นบ่ล่ะแล้วตั้งแต่กี้ตอนมาขึ้นใหม่ๆเพิ่นเป็นตลกแล้วก็เป็นพิธีกรคู่กันกับอันนี้
อืม
พยศ
ค่ะ
ซอยกัน
อืม
บัดที่นี่กะ พ่อวงสองเกิดขึ้นปุ๊บ อ้าวตำแหน่งนี้สำคัญเด้
ค่ะ
ต้องมีกับสิเอาไผล่ะมันฉุกละหุกกะดึงเอาพ่อหลอดไปก่อนไปซอยก่อนแล้วว่ากันว่าตอนนี้หรือว่าเพิ่นสิได้ ผู้มาเฮ็ดหน้าที่แทนแล้ว เพิ่นก็คือจังสิเอาพ่อหลอดนี่กลับขึ้นไปวงหนึ่งจังซี่นะ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของพ่อหลอดเนาะพี่น้องเนาะ
ถามว่าผมดีใจบ่ ผมดีใจ ครับ ถามว่าคิดฮอดลูกเต้าทั้งกี่บ่ ก็คิดฮอด วันนี้ ผมได้รับ โอกาส ให้กลับสู่วงหนึ่ง ครับ ผมได้รับโอกาสให้กลับสู่วงหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งในคลิปของพ่อหลอดเนาะมีบางช่วงบางตอนเพิ่นก็ได้มีการเว้าฮอดเกี่ยวกับสคริปต์คือกันพี่น้องถือว่าช่วงนี้คนเว้าฮอดเว้าถึงหลายเกี่ยวกับสคริปต์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งล่าสุดนี่ทางด้านของพ่อหลอดเพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วสำหรับผู้บริหารบอสโจก็คือเพิ่นบ่รู้อีหลีนั่นล่ะว่ามีการเปลี่ยนสคริปต์ว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ้าวแม่นบ่
อ่ะ
จังสั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จบไปแล้วล่ะพี่น้องบ่โศกันหลายบ่เว้าหลายยายห่างเนาะสำหรับประเด็นสคริปต์เพราะว่าเว้าไปกันมิแต่เถียงกันซื่อๆจบที่ผู้บริหารปรึกษาหารือกันเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อย
ค่ะ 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 ค่ะ
จาก40เพลง ก็สิมาเหลือซ้ำวงหนึ่ง
ใกล้เคียงกับวงหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอากระส่งกำลังใจให้กันพี่น้องสำหรับพ่อหลอดสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้มาประจำการอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาทที่นี้เฮาก็สิได้เห็นการแสดงด้านหน้าเวทีคู่กับยายเวอร์แม่นบ่
แมน แมน
คู่หูเพิ่นยายเวอร์พ่อแหลมจังสี่บ่พี่คำมอดจังสี่แม่นบ่พี่ฮอตดี้พี่แอดดี้หรือพี่ฮอตดี้ก็พยาผ่าน
พี่แอดดี้
พี่แอดดี้
แอดดี้ผีกองกอย
ข่อยลงตาซื้อเล่าพี่แอดดี้เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็เง่าเป็นตะเบิง
ค่ะ
เงาะ น้อย
งอน้อย
บ่น้อยได้ตอนนี้
เป็นหยัง
เริ่มใหญ่ขึ้น
เริ่มใหญ่ขึ้นเอาจังไดจังว่าใหญ่ขึ้น
ถือว่า บทบาทหลาย
จังไดจังว่าใหญ่ขึ้น
ว้ายตั้งแต่ผู้บริหารยังบ่กล้าสู้เราเด้
แม่นบ่
ใหญ่บ่ใหญ่
โอ้ยางส้นดาดายไปเลยว่าซั่นเถาะ
โว้ยซัมบอสโจดิตีพ่ออยากอยู่ล่มพุ่นแล้ว
อ้าวอันนั้นก็เป็นคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็เป็นคอนเทนต์ของเพิ่นซื่อ
อันนั้นก็เป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้อง อันนี้บัดนี้เว้าฮอดเว้าถึงกันอีกเด้อบัดนี้คอนเทนต์คอนเทนต์เด้อบัดอันนี้คอนเทนต์
อันนี้คอนเทนต์อ้าว
แมนเอาก็รอติดตามพี่น้องมื้อแรกนี้พี่น้องไทยศรีสะเกษสิได้เบิ่งผลงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์
จังซั่น ค่ะ ค่ะ
สมสาสมลือบ่ผมเชื่อว่าแสดงมื้อแรกนี้ สิเว้ากันไปอีกโดนอยู่
แนวใดพ่อใหญ่ผาน
ม่วน
ม่วน
การันตีให้เลยพญาผานการันตีสำหรับคนมักเต้ย
ค่ะ
มักเต้น สาวน้อยลำเพลินโชว์ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
เสดิร์ดแท้แน่นอน
คือว่าคันผู้ใดบ่ลุกขึ้นเต้นป่วยมันเถอะ
แม่นบ่
ต้องไปหาหมอ
เสดิร์ดอีหลีหลายๆคน
บ่แม่นว่าเฉพาะ
แนวใด
การเตยเท่านั้น ย่ามช่วงล่ำ
ค่ะ
ก็เป็นตะฟัง
อืม
แห้งปีนี้นี่ที่ได้ นิทาน
ค่ะ
ว่ากันว่าเป็นมหากาพย์ซะไป
เรื่องหยังก่อ
พระอภัยมณี
พระอภัยมณี
หลายๆคนได้เรียนมาแต่น้อยๆ
อืม
บัดที่นี่มาเบิงเป็นแบบหมอลำเบิง
ค่ะ
ม่วนโดยเฉพาะยักษ์นี่
อืม ยักษ์ฟีเวอร์
หัวตะเคยเห็นคนไห้น้ำยักษ์ปกติแล้วยักษ์เป็นตาสร้างมันเนาะ
ปกติแล้วคนสิสร้างยักษ์แต่ว่าสำหรับน้องหมิวรัชดาพรมีตั้งแต่คนไห้นำยักษ์แล้วบางงานบ่เท่านั้นพ่อใหญ่คำผาน FC แฟนคลับ
อืม อืม อืม
แต่งตัวเป็นยักษ์ไปเบิ่งหมอลำว่าซั่นเถาะไปเบิ่งยักษ์ว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
เป็นจังไดพ่อตั้งแต่ยักษ์ร้องเพลงเนาะน้องหมิวรัชดาพรร้องเพลงแรงรักพระอภัยมณีจังซี่โอ้โหเรียกว่า
อืม
FC แฟนคลับ ด้านหน้าเวทีร้องได้สู่ผู้สู่คนอีหลีพ่อใหญ่ผาน
แม่น FC หลักๆเราหลายเด้
มันคงเป็นกรรมนี่แหมแม่นบ่
FC แฟนคลับหลักๆเรานี่หลายเลย
เนาะก็ส่งกำลังใจให้กันสำหรับพ่อหลอดนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
FC แฟนคลับก็คิดฮอดคิดถึงกันหลาย
อืม อืม
รวมถึงผู้ละลูกเต้าทางสาวน้อยลำเพลินโชว์พ่อตั้งแต่มาร่วมงานกันแล้วมาอยู่นำกันแล้วจังซี่แหมเวลาที่เจอกับปัญหาเจอกับเรื่องราวอีหยังจังซี่ก็สิมีพ่อหลอดถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์คอยให้กำลังใจลูกเต้าเนาะพี่น้องเนาะแต่บัดที่นี่พ่อก็มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่แล้ว
อืม แม่น
ลูกเต้าก็คิดฮอดคิดถึงพ่อเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศมื้อคืนนี่จนว่าพ่อหลอดเล่าน้ำตาพานหน่วยผุนเด้พ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม แม่น
คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าคือว่าเป็นห่วงทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับลูกเต้าสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซั่นเถาะสู้ๆว่าซั่นเถาะ
อืม แม่น เอา
อ้าว
เรียกได้ว่าคนมันสิดังมันต้องมีดราม่าจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
พ่อหลอดก็คือกันแต่ว่าบ่อยากให้ FC แฟนคลับ
ค่ะ
ไปตำหนิเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องบางเรื่องเฮาต้องยอมรับเด้เฮาบ่ฮู้
อืม ค่ะ
ว่าตื้นลึกหนาบางมันเป็นจังไดนั่นล่ะเฮาก็เก็บความสงสัยไว้แล้วกัน
อืม
จังไดเพิ่นก็ออกมาเว้าคือเก่านั่นล่ะบัดนั้นเว้าแล้วก็แล้วเว้าแล้วก็จบ
เบิ่ง ชื่น ชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าให้เพิ่นมี
โฟกัสที่ผลงาน แม่น ถือซะว่ามันเป็นกรรม มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายผีเสื้อสมุทรอกแตกสลาย
เอา
ต้องตอมใจตายภายเงือกอีหลี
อ่ะ
ก่อนนี่ล่ะเราให้เลย
แม่นบ่ผู้ใดให้ผู้ใดให้
หมิวรัชดาพร
มิวรัชดาพร
แม่เราตื่นตันใจบอกเกี่ยวกับพ่อหลอดเด้
บ่เกี่ยวกับพ่อหลอดว่าซั่นเถาะ บ่เกี่ยวกับพ่อหลอดออกจากพ่อหลอดแล้วว่าซั่นเถาะ
เราตื่นตันใจแมน
อ้าวมื้อแลงพี่น้องสำหรับFC แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์สามารถไปให้กำลังใจได้ที่อำเภอศรีรัตนติพยพาน
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง จังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเทิงสองวงพี่น้องถือว่าเป็น DNA เดียวกัน
สรุปบัดที่นี่
ค่ะ
สรุปพ่อหลอดบ่ได้ลงไปใสคือลงจากลำเพิ่นโชคกลับขึ้นไปวงหนึ่งคือเก่า
ค่ะ จังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ